คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
มาครับ ยินดีต้อนรับสู่ I Benz Bet Chanal กับคอนเทนต์ที่ว่า ทุนร้อยปั้นพันนะฮะ อยู่กันใน EP ที่ 3 นะครับผม เอาใหม่ เอาใหม่ เมื่อกี้เจ๊งไปแล้วนะครับ EP แรกบวก EP 2 เจ๊ง EP 3 ยังไงเดี๋ยวไปดูนะ อยู่ในเกม Roma นะครับผม ไปเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ bet 9 บาทนี่แหละ ไปเลยสุ โอ้โห หน่วง อ้าวอย่างค้าง วันนี้สิ้นเดือนนะฮะ คนน่าจะเล่น อุ๊ย คุณนึกว่าลงเลย สิ้นเดือนนะ คนเล่นเยอะนะครับ น่าจะเป็นประมาณนั้นนะ มันถึงหน่วงๆช้าๆอย่างนี้ จะเป็นองุ่นนะครับผม โลต่อ เอาใจกันออกดิ โอ้โห จะเอาใจกันออกให้โลตก สับขาหลอกให้มันงงอะแบบดิจิตอลดิจิตอล ไม่รู้มันจะงงเดี๋ยวเราจะงงนะฮะ เมื่อกี้กูโดนไปถึงกับงงเลยนะครับ EP ที่2โดนสาวถ้ำเข้าไป จุกอะครับ จุก ทุน300เอาไม่อยู่นะฮะ ฟรีเกมนี้มาให้ลุ้น 6 รอบนะครับ รอบที่6เข้านะ แล้วก็เกลือ โอ้โห ระยำมากๆ เฮ้ย ทำไมนิ่งๆเงียบๆ เฮ้ย แปลกๆละ แปลกๆละ เอาขวานต้องมาแล้วเพื่อน 1-2 อ่ะ โอ้ยมาอย่างนี้มึง รางวัลแกลนมา ชัวร์ <laughs> ชัวร์ปะล่ะ อย่าไปที่21 บาทนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่เบ็ด10 บาท 50 สตางค์นะฮะ ขอขวานช่องแรกเลยเพื่อน โอเคเข้า free spin แล้วนะฮะ ขวาน ขี้งกว่ะ ขี้งกสุดๆ ขวาน ขวานเร็ว เรียกไม่เคยได้แม่งมึนมาก จะ ได้เป็นองุ่นกับแจกันนะครับ ทางสุดท้ายมา ไม่ได้อะไร จบไปที่56 บาทนะครับ ไปกันต่อเบ็ดเดิม โอ้โหหน่วงจังเลย เสียอารมณ์เลย ได้เป็นแจกันนะครับ ขวาน งุน ขวานแจกัน ขวาน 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 ไปกันต่อครับเบ็ด12 บาท 15ไป โอ้ย ขอดีๆบ้างเหอะ ช่องกูเนี่ย มีแต่คลิปเสีย มาอีกแล้ว เสียเวลาปั่นว่ะ แน่ๆ ทำเป็นหมุนเลย เหมือนจะให้ ไป15 บาทนี่แหละ หมดก็หมด ไม่ได้ช็อตแบบเด็ดๆเลยนะครับนี่ไม่มีแบบ5แถวไม่มีอะไรอย่างนี้เลยนะฮะ เลวร้ายมาก ผมนี่เกาหัวแกลกเลยฮะ โอ้โหโล่ไม่มีทางมาได้ นั่นไง <laughs> จะมาอย่างไงสิงโตค้ำอยู่ เออในเต็ม5แถวครั้งแรกครับ เย้ ดีจังเลย เอาหมุนช่อง2เพื่อน จบเฉย ไปต่อ ขี่หลังเสือแล้วนะครับลงไม่ได้แล้ว อันนี้ไม่ได้ขี่หลังเสือนะอันนี้ขี่หลังสิงโต อุ้ย ว่าจะมา เฮ้ยไม่เต็ม5ไปวะสิงโตเนี่ย งกในงก โอเคได้ฟรีสปินแน่นอนครับ5แล้วจะได้10แล้วครับ10ยี่ไหม ยี่เลยเพื่อน โอ้โห เฮ้ยคอมโบเดียวเอง ไป ขอเด็ดๆเถอะเพื่อนขอเด็ดๆเถอะเพื่อนขอร้อง ขอร้องขอเด็ดๆเถอะเพื่อน นะ นะจ๊ะ ขอเด็ดๆหน่อยเถอะเพื่อน เลย7สปินนะครับผมเยอะอยู่เยอะอยู่ ตอนนี้เราก็ไม่ขาดทุนแล้ว ไป6สปิน จะบวกหรือไม่บวกก็อยู่แค่ตรงนี้แหละ ดูตรงแล้วถ้าจะไปหวังโบนัส ยาก มากๆ แต่ประเด็นคือ ไม่ได้หน้าแพงแบบเต็มช่องเลยนะฮะ แบบ5แถวเนี่ยเอามันจะว่าวให้หมดเลยหรือไงล่ะ โอ้เกินไป โอ้โหว่าวหมดเลยฮะ5รอบ ระยำมาก อันนี้เราบวกมา73 บาทนะครับไปกันต่อ เดี๋ยวโบนัสก็ลง ปลอบใจตัวเองไว้เดี๋ยววันนั้นก็ลง ว่าไม่ลงแล้วแหละแบบนี้ เฮ้ย โอ้โหนึกว่าปรับเบ็ดลงแล้วมันจะมา เฮ้ยมันยังไม่จ่ายเลยสักรอบหนึ่งเว้ย ตั้งแต่เข้า10 รอบมามึงเอาคืนให้หมดเลยไง โอ้โห แป๊บเดียวนะหายไป100แล้วไป เอาให้ยับกันไว้ข้างหนึ่งอ่ะ มันหน่วงด้วยนะครับผมเล่นยากเล่นยาก บวก100 เดียว100 เดียวนี่ผม อาจจะเลิกเลยนะครับ เราดูทรงแล้วน่าจะยากอ่ะบวก100ยังยากเลยตอนนี้ เมื่อกี้เข้า free spin ตั้ง10 ครั้งนะไม่ได้อะไรได้มา170 บาทน้อยมากน้อยมาก เนี่ยแล้วก็ว่าวแบบรัวๆอย่างเงี้ย โอ้โห รอลุ้น2หน้า ไม่ได้เลยนะหน้าโล่แบบ5 แถวเนี่ย ท้อใจ เล่นยากเหลือเกินนะครับทุกวันนี้สล็อตช่วงสิ้นเดือนเนี่ย โอ้โห ทำท่าจะมาทำท่าจะมานะฮะสองตัวสองตัว ถอนหายใจแล้ว <laughs> ถอนหายใจนี่ทั้งเหนื่อยกับเกมนะทุกวันนี้ เกมมันเริ่มแบบ เล่นยากขึ้นทุกวันนะผมว่านะ มันเล่นยากขึ้นทุกวันแล้วก็ อัตราการจ่ายผมว่ามันน้อยอะ Roma เนี่ยไม่ได้เล่นง่ายๆนะครับผม เห็นคลิปคนนั้นแตกคนนี้แตก ไม่รู้อาจซ่อมกี่รอบนะฮะ ดูผมมาได้45 บาทอยู่เลยอะ บนนิดบนหน่อย จบ จ่ายตาเดียว จ่ายรอบเดียวนะครับตัวสปิน โอ้ยหายากมากเลยกำไร100 เดียว นึกว่าจะให้สัก5 แถว เลิกเลยนะฮะ วัดใจไปเลยปะ วัดใจไปเลย วัดใจผิดอุ๊ย โอเค อาย กำลังจะพูดว่าถ้าวัดใจผิดในชีวิตเปลี่ยนนะครับผม <laughs> ถ้าวัดใจถูก ก็มีกำไรนะครับ ลดเบ็ดเลย อยู่เบ็ดสูงหรือเปล่าวะ อันนี้เรียกว่าตัดสินใจถูกนะฮะ ที่ขึ้นเบ็ด ได้จังหวะพอดี ไม่ได้เก่งอะไรหรอกนะ โอเค อ่ะ ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับทุนร้อยปั้นพัน EP ที่ 3 ของเรา EP ซ่อมแซมนะ บ้านพังไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะ แล้วก็ กลับมาได้นะฮะ ถ้าทิ้งไว้400แล้วกัน เราจะกลับมาต่อกันนะครับผม ใน EP ถัดไปนะฮะ สำหรับทุนร้อยปั้นพัน อ่ะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ